นี่คือเครื่องบด เปลือกหอยนางรมนะครับ มีนกนางนวลแวเดอร์เบรเมนค่อนข้างจะเยอะเลยนะ นี่ครับเขาบดเสร็จก็เอาใส่ ตรงเรือตรงนี้นะ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเฮียวโกะนะครับ ผมจะพาทุกคนไป รีวิว ร้าน ขาย ของทะเลนะ ขายของสดจากทะเลนะ ก็มีกุ้งหอยปูปลานะครับ ที่จังหวัดเฮียวโกะเขาติดกับทะเลนะครับ ดังนั้นจังหวัดเฮียวโกะจึงเป็น อีกหนึ่งจังหวัดในประเทศญี่ปุ่นที่มีอาหารทะเลอร่อยมากนะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปกินหอยนางรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ กินหอยญี่ปุ่นอร่อยมากนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมรีวิวตลาดสด อาหารทะเลที่จังหวัดเฮียวโกะนะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ผู้คนค่อนข้างจะเยอะกว่าจะหาที่จอดรถได้เนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรนะฮะ หาที่จอดรถยากมากนะวันอาทิตย์นะครับทุกคน การเดินทางมาที่นี่ต้องใช้รถนะครับ ถ้าไม่มีรถมาเนี่ยลำบากมาก เพราะว่าร้านอาหารสด ที่เขาขายของสดอาหารทะเลเนี่ยอยู่ติดกับชายทะเลนะครับ นี่คือร้านขายหอยสดนะครับ หอยญี่ปุ่นสดๆนะครับทุกคน หอยนางรมสดๆตัวใหญ่ๆนะครับ หอยใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมโอ้โหน่ากินมากนะครับแต่วันนี้ผมจัดไปละ อร่อยนะครับ สดจากทะเลนะครับท่านผู้ชม ราคาก็แตกต่างกันไปตามขนาดไซส์ของหอยนางรมนะครับ กิโลกรัมละ 3,400 เยนก็มีนะฮะ 4,000 เยนก็มีนะครับ2กิโล 2,400 เยนก็มีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของหอยนางรมนะครับท่านผู้ชม นี่คือเครื่องบด เปลือกหอยนางรมนะครับ มีนกนางนวลแวเดอร์เบรเมนค่อนข้างจะเยอะเลยนะ นี่ครับเขาบดเสร็จก็เอาใส่ ตรงเรือตรงนี้นะ แล้วก็จะเอาไปทิ้งที่ไหนผมไม่รู้นะครับ แต่ตรงนี้ก็คือเครื่องบดเปลือกหอยนางรมนะครับ นกนางนวลแวเดอร์เบรเมนบินอยู่เพียบเลยนะ นี่คือ ชายทะเลที่จังหวัดเฮียวโกะนะครับ เป็นทั้งตลาดและก็แหล่งท่องเที่ยวนะครับ นี่คือเรือชาวประมงที่นำหอยสดๆขึ้นมาจากท้องทะเลนะครับนี่ครับ ถ้าแบบนี้ไม่สดก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะสดจากท้องทะเลนะครับ นี่ครับ วันนี้อากาศแจ่มใสนะครับถึงแม้ว่าอุณหภูมิที่นี่จะอยู่ที่-1 องศานะครับ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนาวเย็นอะไรมากมายนะเพราะว่าท้องฟ้ามีแสงแดดนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นร้านค้าขายอาหารทะเลนะครับเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปรับชมด้านในนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่ก็เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่เดินทางมาที่นี่นะครับเพราะว่าไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวสำหรับชาวต่างชาตินะครับแต่ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งกินแหล่งช็อปอาหารทะเลของชาวญี่ปุ่นนะครับ หอยใหญ่ อร่อยมากนะหอยญี่ปุ่นนะครับ ก็มีหลากหลายเมนูนะครับ ให้ท่านผู้ชมสามารถเลือกรับประทานได้นะส่วนใหญ่ก็ทำมาจากหอยนะครับหอยญี่ปุ่นนะครับ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นหอยนางรมสดๆนะครับ ที่ผมรีวิวคลิปก่อนหน้านั้นเป็นหอยที่จะต้องปิ้งก่อนต้องย่างก่อนนะถึงจะกินได้นะ แต่ที่นี่เขามีบริการหอยนางรมตัวใหญ่ๆสดๆจากท้องทะเลนะครับโอ้ยชี่อุไม <laughs> นะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านในครับ โอ้ด้านในนี้ก็มีร้าน หอยนางรมนะครับ ผู้คนต่อคิวเยอะมากนะ วันนี้อยากให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศภายในร้านขายอาหารทะเลที่จังหวัดเฮียวโกะนะครับ ก็มีทั้งของสดของแห้งนะ ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็เป็นของทะเลนะครับ สาหร่ายก็มีนะครับ หลากหลายชนิดนะครับ ขนมญี่ปุ่นก็ยังมีวางขายนะฮะ ก็ผู้คนเยอะมากนะครับ เพราะวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์ ชาวญี่ปุ่นก็จะเดินทางมาท่องเที่ยวเยอะนะ มากินหอยนางรมสดๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนจาก ต่างจังหวัดนะ ไม่ได้เป็นคนจังหวัดเฮียวโกะนะ เพราะว่าที่นี่เขามีชื่อเสียงด้านหอยนางรมนะครับ ดังนั้นคนจากจังหวัดอื่นเนี่ยก็จะเดินทางมากินหอยนางรมที่นี่ค่อนข้างจะเยอะนะ เนี่ยนี่คือภายในร้านนะครับ เป็นร้านปิ้งย่างอาหารทะเลแบบสดๆนะครับ ถ้าเราจะกินให้อร่อยเราต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยนะ ถึงจะแจ่มที่สุด ถ้าเรากินน้ำจิ้มของคนญี่ปุ่นอ่ะ บอกได้เลยว่าไม่อร่อยนะครับ เพราะว่าลิ้นของเราอ่ะมันไม่ชินกับน้ำจิ้มของคนญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ดังนั้นการเอาน้ำจิ้มทะเลน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยเนี่ย ไม่ผิดกติกานะเขาอนุญาตให้เรานำมากินได้นะ คนต่อแถวเพื่อจะเข้าไปกินปิ้งย่างอาหารทะเลเยอะมากนะฮะ วันนี้ผมคงไม่ต่อคิวนะฮะ เพราะว่าเพิ่งกินหอยนางรมมาแบบตอนนี้คืออิ่มมากนะฮะ ก็เดี๋ยวถ่ายทำให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศภายในร้านขายอาหารทะเลนะฮะที่จังหวัดเฮียวโกะนะครับ นี่คนเยอะมากใช่ไหมครับ และตรงจุดนี้จะเป็นร้านขายหอยนางรมที่สามารถกินแบบสดๆได้นะครับ นี่ครับ นี่คือคนขายหอยนางรมนะครับ ด้านนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ ขนมขบเคี้ยว ขนมโบราณของคนญี่ปุ่นนะครับ ด้านนอกก็ยังมีผู้คนต่อแถวเพื่อที่จะรอเข้าไปกิน บุฟเฟ่ปิ้งย่างอาหารทะเลนะครับ เยอะมากๆนะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ผมบอกได้เลยว่าให้หลีกเลี่ยงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่าคนจะเยอะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ คุณจะต้องต่อคิวนานมากนะ ถ้าอยากมาเนี่ยแนะนำให้มาวันอื่นนะครับ คนเยอะจริงๆนะวันนี้ จำนวนโต๊ะกับคนที่รอเนี่ย balance มันไม่ได้นะจำนวนโต๊ะน้อยมากนะ แต่ว่าคนที่รอเข้าคิวเพื่อที่จะมากินบุฟเฟ่อาหารทะเลเนี่ยดูครับ นู่นเลยฮะ นี่มาถึงที่นี่เลยนะครับ เยอะมากๆนะวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปเดินชมจุดอื่นนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นร้านขาย ผลิตภัณฑ์จากหอยนางรมนะครับ หอยนางรมชุบแป้งทอด หอยนางรมหอยนางรมหอยนางรมทั้งนั้นนะฮะ ก็เอาเป็นว่าให้รู้ว่าร้านนี้เขาขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหอยนางรมสดๆจากทะเลนะครับ คนขายน่ารักมากนะ นี่เดี๋ยวให้ไปดูนิดหนึ่งนะ นี่ครับ อาหารทะเลที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นหอยนางรมนะครับ เป็นตลาดหอยนางรมล้วนๆนะ แล้วอาจจะมีกุ้ง ปลาผสมเล็กน้อยนะ แต่หลักๆคือหอยนางรมนะครับ ก็เป็นตลาดสดที่เน้นขายหอยนางรมที่จังหวัดเฮียวโกะนะครับ หอยสดใหม่จากท้องทะเลนะครับ นี่ ตัวโตมากนะครับ นี่คือแบบกินสดๆนะครับท่านผู้ชม ร้านนี้ขายดีมากนะครับ คนต่อแถวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ชาวประมงที่นี่ ไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะครับ เจ้าของเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่น แต่ว่าคนที่ไปเก็บหอยมาให้เรากินเนี่ยเป็นคนเนปาลนะ เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์มาแล้ว แต่เขาไม่ยอมออกกล้องนะครับ สอบถามมาแล้วเขาเป็นคนเนปาลนะ หอย นางรมตัวใหญ่ๆอยู่ที่1ตัวนะ550 เยนนะครับเนี่ย1ตัวนะราคา550 เยนนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ถังนี้ขายอยู่ที่ 5,000 เยนนะครับ และกล่องพลาสติกเล็กๆอยู่ที่ 3,000 เยนนะครับ 3,000 เยน 5,000 เยนนะครับ นี่1ตัวอยู่ที่550 เยนนะครับ หอยนางรมสดๆ จากท้องทะเลนะครับ นี่ครับหอยนางรมราคา 1,000 เยนนะครับ ได้มา 1 ถุงนะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะ เพราะว่าสดจากท้องทะเลนะครับ และทั้งหมดนี้คือตลาดสดหอยนางรมที่จังหวัดเฮียวโกะประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
You show me steps I'd never know. Tell me grace I couldn't find.
บ๊ายบาย
And though the road you held me close, made music from the falling sky. You taught me how to dance through every storm that came, to lift my face up high and spin through all the pain. Now every drop that falls reminds me I'm alive.